สวัสดีครับพามาชม บรรยากาศปลาสะคุณป้ามหาภัยครับผม
โอ้ 2 โลนี่หลายโต
เมียนใส่2 โลนี่หลาย
ไป2 โลนี้หลายโต
นี่จะบอกบุบอก
<laughs> นี่ฮะ
มันดีอ่ะมันก็ได้มาใส่แหละมันดีอ่ะ
เออ
เออบางทีหรอกก็ได้มาใส่เลยโอ้
จะ ใส่2 โลนี่
เบิ่ง
ไม่ธรรมดาครับ เออ นี่คุณลูกปลาดุกอยู่พี่เต็มเลย
โอ้ยใส่ ไง
เออโอ้ยเมียเอ้ย
ก็ใส่โล่นี่ซะหน่อยไปเลย
ใส่โลนี่ดูเล็กลงทันที <laughs> ใส่สองมันหลาย
มีคนมาเอาคน
มาเบิง ปลาสลิดใสสวยๆครับผมตัวนี้สลิด ขนาด2 ขีดครับผมตัวละ2 ขีด
บางบ่อ
ซื้อว่า
มีเป็นบางบ่อ
มันจะใหญ่กว่าแล้วนะนี่ <laughs> นี่ฮะเป็นสลิดใส่ขีดครึ่ง2 ขีดครับผมสวยๆงามๆ
บอกแล้วว่าบางบ่อ
ชมบรรยากาศครัวครับ
พัดจานหนึ่งจับโต
ผัดปลาดุกตัวจะต้มปลาช่อนใส2
จานใหญ่ๆ
โล
10 โตเดี๋ยวบ่ กูแพ้ตั้งนั่นปลาดุกเอาสิพัดกูดินะ